แฟนของหนูเนี่ยแอดผู้หญิงคนอื่นไปบ่อยนะครับคอมเมนต์แอบคุยนะครับจะแก้อย่างไรดีคะอ่ะคือครูามต้องอธิบายงี้ครับเวลาที่คนคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่พยายามนอกใจคุณหรือคนคนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะแอดคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์จองจําไว้ว่าหากเขาพยายามนอกใจคุณแล้วคุณไปวิ่งไล่ล่าคุณก็ไม่ต่างจากคนบ้าที่เขาไม่เอาแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาพยายามที่จะแอดคนอื่นเข้ามา1ครับคือคุณห้ามตามเด็ดขาดครับเพราะถ้ายิ่งตามคุณจะยิ่งดูเป็นของตายมากขึ้นครับ 2. ครับห้ามพยายามจับผิดครับถ้าวันนี้คุณยิ่งพยายามจับผิดพยายามเข้าถึงรหัส password ส,ส่วนตัวของเขาพยายามเข้าถึงโซเชียลของเขาคือคุณพยายามเช็คต่างๆอีกฝ่กไฟมันจะยิ่งอึอดอัดครับและมันจะยิ่งรำคาญ 3คือสิ่งที่คุณจะต้องสลับกลับมาเลยครับคือทําให้เขาต้องเห็นว่าคุณไม่ใช่ของตายครับเขาต้องเห็นว่าคุณเนี่ยยังคงออกสังคมครับคุณยังคงไปปาร์ตี้ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนรุ่นพี่ไปกับเพื่อนรุ่นน้องไปกับเพื่อนสมัยเรียนสมัยปฐมสมัยมัธยม คนคนหนึ่งมันเริ่มที่จะเบื่อคุณเพราะคุณแสดงออกว่าฉันจะอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตชั่วฟ้าดินสลายมันเลยทําให้คนรู้สึกว่าคุณไม่มีทางไปและคุณไม่มีใครเอามันเลยปฏิบัติกับคุณแบบแย่ๆครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลังรักนะครูค,คมเคยสอนว่าในอ e ีบุ๊กห้าประโยคนะครับพูดให้แฟนคลังรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็นปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเข้าดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคําถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทําให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทําให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเอง ตลอดเวลานะครับรวมถึงบางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูความส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลย สมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทําให้สเสน่ห์ของคุณหายไปถึง90%ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างสเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ,อ่ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี2010เนี่ยนะการศึกษาพบาะว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มหน้าวใจผู้อื่นและทําให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้ สาเหตุที่คนคุยคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคําพูดที่ทําให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับผู้ความรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคําแต่ละคําแต่ละคําแต่ละคำเนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมาากกวว่5000ชีิต นะครับเข้าใจอีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ยมันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่นิวเคลียสแอคัมเบนครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุน้นตอมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณคือจริงแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับคนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทาให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย,ยประทับใจในตัวคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกวัน,น,วนแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย4,900บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่9 9 0าสิบาทนะครับสิทธิพ สิบท่านแรกครับที่แคปเจอร์คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูควมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคําพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคําพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่นิวเคลียสแคมเบงครับคือมันทําให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณ บ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็แคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ l i n e แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ